รอสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อ
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ พี่น้องเห็นสกายบล็อกบ่อยู่ข้างบนนะ ยาวแฮงเนาะ สกายบล็อกนี้บอกเลยว่าสวยแฮงพี่น้อง บ่เคยย่างจักเทื่อเดี๋ยวมื้อหน้าสิพามาเลาะ มาเลาะย่างเนาะพี่น้อง มาเลาะเล่น ข้างบนเรานี่เป็นสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตเด้อทุกคน มื้อนี้ก็พามาเบิ่งรถอีกแล้ว พามานั่งรถอีกแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้า อ่า สวนจตุจักรพี่น้อง มื้อนี้ก็พามานั่งรถเล่นอีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่น้องไป ขึ้นทางด่วนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้น้ำเดินทางอีกแล้ว เดินทางสิไปเที่ยวไสต้องติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่เราสิพาพี่น้องไปเที่ยวเนาะ เราสิเอาคลิปเดินทางลงก่อน คลิปต่อไปพี่น้องต้องติดตามเนาะ เบิ่งว่าสิพาไปเลาะไสมื้อนี้พี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่เนี่ยตึกสีแดงนะพี่น้อง เขาเจ้าขายของเก่าเนาะ อยู่ข้างๆสวนจตุจักร มื้อนี้น้ำก็สิเดินทางอีกแล้ว ก่อนอันนั้นสิขึ้นทางด่วนพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พี่น้อง ขวามือเราก็เป็นอะไรคะ สถานีกลางบางซื่อนะคะ สถี สถานีกลางบางซื่อ อะไรเป็นหยังมื้อนี้คือเว้าผิดเว้าถูกวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พี่น้องตอนนี้น้ำอยู่เส้นกลางข้างสถานีรถไฟฟ้า เอ้ย สถานีกลางบางซื่อ <laughs> เราสิมาขึ้นทางด่วนจั่งซี้ซะพี่น้อง สิขึ้นทางด่วนจากจตุจักรไปลงที่หัวลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่แน่ใจว่าทางด่วนเส้นนี้หน้าตาเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะ ต้องติดตามนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะที่เราจะมาขึ้นทางด่วนที่สวนที่อ่าจตุจักรไปลงที่ทางด่วนหัวลำโพง ครั้งแรกนะคะทุกคน ก็คือเราทำคลิปแบบเนี้ยค่ะทุกคน แบบว่าเราทำคลิปเกี่ยวกับว่าเวลาเราเดินทางเราก็ถ่ายถนนที่ประเทศไทยลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีแบบคนประเภทหนึ่งหั้นนะ เพิ่นก็จะเข้ามาคอมเมนต์ว่า เออ ทำไมคนลาวมันจะรีวิวอะไรกันนักกันหนาที่แบบถนนหนทางที่ประเทศไทยมันไม่มีอะไรที่จะแบบรีวิวแล้วหรออะไรจั่งซี้นะพี่น้อง ก็บอกเลยเนาะว่าถ้าบ่ดีก็คือสิบ่มาถ่ายคลิปดอกพี่น้อง ก็สิมีคนบางกลุ่มบางส่วนเนาะก็จะเว้าใส่แบบ YouTube ลาวหลายอยู่ว่าเออคือถ่ายแต่ถนนหนทางแท้ว่ะ อันนี้เท่าไหร่ก็ ราคาห้าสิบบาทเนาะทุกคนเนาะขึ้นทางด่วนนะคะ ขึ้นทางด่วนห้าสิบบาทเนาะพี่น้องเราขึ้นที่ทางด่วนจตุจักรไปลงที่ หัวลำโพง นะคะ โอ้พี่น้องบอกเลยว่าขึ้นมาครั้งแรกเนาะตอนนี้เราอยู่บนทางด่วนเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องว่าจะสวยงามส่ำใดเนาะทางด่วนที่ประเทศไทย นะคะ บอกเลยนะคะพี่น้อง ถ้าของประเทศไทยบ่ดีเราก็คือสิบ่นำเสนอหรอกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีคนบอกว่าอ้าวคือว่าอยู่ลาวมีทางด่วนแล้ว อันนี้ก็เคยได้ยินข่าวอยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำก็บ่เคยแบบไปขึ้นเนาะบ่เคยได้นั่งรถแบบผ่านบนทางด่วนอยู่ประเทศลาวเพราะว่าส่วนหลายก็จะอยู่ไทยก็เลยบ่ค่อยได้ ได้ไปเห็นว่าซั้นซะบ่ได้ไปเลยพี่น้องเอ้ยอีกอย่างก็อยู่ไกลจากจังหวัดที่เราอยู่เนาะก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวไปเบิ่งแล้วก็บ่รู้อีกว่าเป็นแบบใดเนาะทุกคนเนาะเคยเห็นแต่ได้ยินแต่ในข่าวแว่วๆอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนทางด่วนนะคะ มื้อนี้อาจจะแบบมีรถติดเล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อสงสัยมี อุบัติเหตุบ่อยู่ทางหน้าพู้นเนาะ โอ้ตึกอะไรเนี่ยสวยจังเลยสูงๆ เขียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วก็มีบน อ้อแท็กซี่ก็ขึ้นมาได้เด้ออยู่บนทางด่วน <laughs> อิหยังประมาณนี้หั้นแหละโอ้แบบบอกเลยพี่น้องทางด่วนตัวนี้แบบดีแรงเนาะเขาเจ้ากั้นเบิดทั้งสองข้างเลยพี่น้องกำแพงนะกันเสียงน่ะพี่น้องเห็นบ่ บอกเลยนะคะถ้าทางด่วนอยู่ประเทศไทยบ่ดีเราก็คือสิบ่นำเสนอดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า น้ำบ่แน่ใจว่าคนที่เขามาคอมเมนต์เว้าใส่แบบ คนลาวที่แบบ เขาถ่ายคลิปแบบว่าถนนหนทางบ้านเจ้าของลงหั้นนะให้เบิ่งหั้นแล้วเป็นหยังบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือมาคอมเมนต์เว้าใส่จั่งซี้นะ ที่ถ่ายก็เพราะว่าถนนบ้านเจ้าดีเนาะเราก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นแบบ สิ่งที่เราบ่เคยเห็นหั้นนะพี่น้อง เวลาที่เราขึ้นมาทางด่วน ทุกครั้งเราจะมีความรู้สึกบอกเลยว่าจะมีความรู้สึกแบบดีใจเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่ามันจะแนมเห็นแบบว่าตึกสูงสูงซี้นะพี่น้องเห็นบ่จั่งซั้นก็เป็นตึกอิหยัง ตึกใบหยกแม่นบ่ค่ะสูงสูงค่ะพี่น้อง อ่าอันนั้นเป็นตึกใบหยกเนาะ แล้วก็ได้เห็นความแบบสวยงามของ ตึกที่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะ ได้เห็นมุมสูงหั้นนะว่าเออ ประเทศไทยคือสวยคืองามแท้แบบซี้นะ ได้เห็นตึกสวยๆงามๆตึกสูงๆเนาะพี่น้องเนาะที่แบบอยู่ประเทศลาวบ่มีนะคะ โอ้โฮแล้วก็แบบเห็นเส้นทางแบบไขว่ซ้ายไขว่ขวาเนาะพี่น้องเนาะแบบหลายเส้นทางแรงนะ โอ้โฮบ่รู้ว่าสิไปไสแหน่ทางวนก็มีพี่น้อง โอ้โอ้ สวยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อากาศดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนคนเลย ว้าว ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปลงที่ หัวลำโพงนะคะ มีรถทัวร์ด้วยนะคะ ยมราชหนึ่งกมอิหยัง บางโครงลางมาลาวคะนองมื้อนี้บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นกับข้อยเด้อทุกคนเว้าบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ <laughs> พูดอะไรก็ไม่ค่อยชัดเท่าไรนะคะ วันนี้นะคะ บอกเลยเนาะพี่น้องเนาะน้ำเอาคลิปเวลาที่แบบว่าขึ้นทางด่วนลงไปหั้นนะ คนก็จะมาคอมเมนต์ว่า เอ้า เป็นหยังคือมาถ่ายแต่ทางด่วนลงแท้จั่งซี้นะ เอ้า พี่น้อง น้ำเชื่อว่าก็ยังมีแบบหลายหลายคนเดะที่บ่ทันได้เคยขึ้นทางด่วนอยู่ประเทศไทย น้ำว่าต้องมีแหละ มันต้องมีคนบางส่วนเนาะที่แบบยังไม่เคยขึ้นหั้นนะ ถ้าผู้ใดได้ขึ้นมาบนทางด่วนน่ะน้ำบอกเลยว่าจะมีความรู้สึกแบบ อ้าว ว้าว อิหยังประมาณนี้นะ โอ้ สวยมากเลย อุ๊ย ทุกคนมุมนี้แบบว้าวมากเลยอะ ว้าว สวยจังเลยค่ะ อืม ป๊าด ทุกคน ตึกทำไมเยอะจัง โอ้ มุมนี้สวยมากเลยทุกคน ก็ญ้อนแบบนี้แหละข้อยถึงอยากขึ้นมาทางด่วนน่ะพี่น้อง ได้เห็นแบบมุมสูงเนาะ ได้เห็นตึกงามงามนะคะ น้ำเชื่อว่าก็ยังมีอีกหลายหลายคนที่ยังบ่เคยขึ้นมาบนทางด่วนเนาะ เพราะว่าทางด่วนอยู่ที่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ในกรุงเทพนี่มีหลายเส้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละเส้นก็จะบ่คือกันเดะ จะเห็นมุมแบบสวยสวยงามงามของกรุงเทพบ่คือกันเดะพี่น้อง เพราะว่าทางด่วนเพิ่นมีหลายเส้นเนาะทุกคน ว้าว บอกเลยว่ามุมนี้งามแรงพี่น้องเห็นแต่ตึกเนาะ ตึกหลายขนาดเลยทุกคนมีแต่ตึกสูงสูงงามงามทั้งนั้น ว้าว ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็จะลงทางด่วนแล้วนะคะ นั่งมาก็ไม่ไกลมากเนาะ ประมาณสิบ ประมาณสิบนาทีค่ะทุกคน ว้าว มุมนี้สวยจัง <gasps> ว้าว ช้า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 ๆนะคะ หนูหัวใจจะวาย <laughs> ว้าว ทุกคนตอนนี้เรากำลังลงทางด่วนนะคะ ว้าพี่น้อง ข้างเทิงก็ยังเห็นสะพานทางด่วนอีกเนาะ มาฮอดนี้นะ ก็รู้สึกว่า เริ่มคุ้นแล้วนะคะ กับเส้นทางนี้เพราะว่า ตรงไปจะเป็นศรีพระยาพี่น้องน้ำจำได้เดี๋ยวเดี๋ยวขวานี่จะเป็นหัวลำโพงเนาะทุกคน เส้นนี้ก็ บอกเลยว่าคุ้นเคยกับแถวนี้นะคุ้นเคยกับแถวหัวลำโพงเพราะว่าอยู่ศรีพระยาหลายปีอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะจากทางด่วน ต้องติดตามเนาะพี่น้องเด้อว่าน้ำสิไป ไสเนาะติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ก็เป็น คลิปเดินทางเนาะทุกคนเนาะ คลิปเดินทางเฮาแบบมื้อนี้ก็ มีความรู้สึกดีใจอีกแล้วพี่น้องเอ้ยที่ได้ขึ้นทางด่วนเนาะทุกคน แล้วก็มาลงที่หัวลำโพงนะคะ ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องว่าเฮาสิพาไปเลาะไสเนาะทุกคนบอกเลยว่า สถานที่ที่น้ำจะไปก็คือ เคยเห็นแต่ YouTube ไปแต่ว่าเราบ่เคยไปสัมผัสเอง ทุกคนมื้อนี้เราสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะจะเป็นสถานที่ที่ไหนต้องติดตามนะคะ ทุกคนติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอ จบเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ